สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนพบกันที่ช่องของเกด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
My Channel นะคะ นั่นก็คือช่องของเกดนั่นเอง วันนี้นะคะเราก็จะมากินของแซ่บๆกันอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราได้ของดีมาค่ะ ก็คือขออนุญาตใช้มือนะคะ นี่ค่ะ มันคือไส้ตันค่ะทุกคนค่ะ กินคู่กับน้ำจิ้มทำเองนะคะ นี่แซ่บๆ เห็นไหมคะ หรือว่าจะเป็นผักชีอยู่ด้านบนมันก็เลยอาจจะไม่เห็นนะคะ แต่ดูว่าน้ำจิ้มเราเนี่ยแซ่บแค่ไหนนะคะ
แซ่บมาก
ข้นๆเลยค่ะทุกคนค่ะ วันนี้นะคะส้มตำเราเป็นส้มตำกุ้งสดนะคะ ผักแว่นนะคะ ลูกมะเขือ แตงกวานะคะ รวมไปถึงเขาเรียกว่าผักอะไรนะ ผักกาดหิน
อ้าวเหรอผักกาดหินเหรอ
ไม่รู้ว่าเรียกว่าผักอะไรเหมือนกัน แต่ว่าน่าจะเป็นผักกาดหินไหม
ไหน
นะคะ แล้วก็เป็นผักกาดขาวนะกะหล่ำปีอะไรเงี้ยค่ะง่ายๆ
อ๋อใช่ใช่ อืมแตงกวาอืม
หาซื้อ ง่ายๆนะคะ เรามาแซ่บๆกันเหมือนเดิมค่ะ
แคบหมู
มาแล้ว
หิวมากแล้วนะ
คนข้างๆคือรอไม่ไหวแล้วค่ะ
หิวจริง
เขาอยากกินมากเลยค่ะ เพราะว่าเขาเห็นไส้นะคะ ชอบกินไส้ค่ะ
เดี๋ยวนะ
เอาเลยจ้า ผักเยอะมาก
มือนะมือล้างแล้วนะครับมือล้างแล้ว
แซ่บ กรรไกรนะคะ จะเอาเอาไว้ตัดไส้ค่ะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
ตัดไส้คนนั่งข้างๆนะคะ
จะตัดใจก็พอ ก็เรื่องจริงไง
ยังไม่ทันได้กินเลย เลี่ยนซะละ
มันก็มีบ้างครับ
มันมันขัดกับเมนูที่เรากินวันนี้มากนะ
อะไร
เมนูที่เรากินวันนี้มันไม่ใช่ของเลี่ยนๆนะ
อืมมีข้าวเหนียวด้วยครับ
มันของแซ่บ อืม ไส้กำลังดีเลย ไม่คาว
อืม สมหลายร้านมาก
เดี๋ยวขออนุญาตเอาน้ำจิ้มออกดีกว่า กุ้งสดนะคะ อ้าปากค่ะ
อืม
คนข้างๆหิวมากนะคะ
หิวจริงครับไม่ได้แกล้ง
ส้มตำเป็นอาหารคนอีสานนิยมกิน
อืม กิน
พูดอีสานได้ ฟังไม่ออกแต่ว่าพูดได้
นี่ครับมี ข้าวปุ้นครับ รู้จักข้าวปุ้นไหมเนี่ย ขนมจีน
ดูจัก ร่อยแรง
อะไรอะไรเลย อ๋ออร่อย แซ่บหลาย ใส่อ่อนดีไหม ไม่คม นี่ ออกก็ขนมจีน ครับ คุกคุก อืม ครับ เดี๋ยวดัง ไม่ต้องตัดแล้วดึงไม่ขาด เปื่อย นะเปื่อยนะ ต้มดี
แซ่บ
กากหมู ส้มตำ คนใต้เขาว่าอะไรนะเวลาอร่อย ร่อย
ร่อยแรง
ร่อยแรง อีสานบอกแซ่บหลาย
กินของเผ็ดแล้วสดชื่น
อีสานเราต่อไป อาหารใต้ไหมต่อไป อะไรดีวะ
ขอคิดก่อน
ครับ เคยกินปลาร้านานยัง เดือนแรกไหน
ตั้งแต่เกิด
จริงเหรอ
แม่กินปลาร้าแทนนม
พูดไปเรื่อย
ปลาร้ามันหอมมากค่ะ
เอาดีมั้ง
เกิดมาก็กินเลย
เป็นคนใต้กินปลาร้าเก่งนะ
ปูจืดไปหน่อย
อันนี้ อันนี้มื้อไหนของเรา ที่เรากินตอนนี้มื้อเย็น
มื้อเย็น ดินเนอร์
แต่เรากินกันตอนกี่โมง
ความลับ
ความลับ ต้องมีความสุขต้องอร่อย เลอะไปล้างที่เรา
กุ้งค่ะ โอ๊ยตัดมือ
โอเค
นี่ค่ะแคบหมู ตอนนี้ก็ ผู้ติดตามว่าผ่านกฎแล้วแหละ เหลือชั่วโมงนะ <laughs> กำลังพยายามไปให้ถึงเป้าหมาย ทุกคนคะ วันนี้นะคะ ก็ กินไปเกือบจะหมดแล้วนะคะนะคะ วันนี้ก็อร่อยรับแซ่บๆมากๆนะคะ ก็อาจจะกินมุมมาอาจจะกินเลอะเทอะยังไงไปบ้างขออภัยไว้ด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนด้วยนะคะ ที่ช่องของเกด My Channel นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะทุกคนมาดูกันว่า อี พี หน้าเราพาทุกคนไปกินอะไรนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย